ขุนค้อนงดหารือดีแคลน ไรซ์จนกว่าจะจบฤดูกาล เวสต์แฮม ยูไนเต็ดยังไม่คุยเรื่องอนาคตของกองกลางคนสำคัญของทีม อย่างดีแคลน ไรซ์กับสโมสรอื่นจนกว่าจะจบฤดูกาล โดยเดวิด มอยส์ผู้จัดการทีมขุนค้อนเผยว่า ดีแคลน ไรซ์มีโอกาสที่ดีที่จะย้ายออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากแข้งวัย 24 ปี ปฏิเสธทุกข้อเสนอในการต่อสัญญา ซึ่งปัจจุบันมิดฟิลด์ตัวเก่งทีมชาติอังกฤษ ยังเหลือสัญญาอยู่กับเวสต์แฮม ยูไนเต็ดถึงเดือนมิถุนายน 2024 และตอนนี้เขาได้รับความสนใจจากบรรดาสโมสรชั้นนำของอังกฤษ อย่างไรก็ตาม สถานการณ์ล่าสุดของเวสต์แฮมยังไม่ปลอดภัยจากการตกชั้น โดยรั้งอันดับที่ 15 และพวกเขาก็พยายามโฟกัสไปที่การแข่งขันในเกมนัดที่เหลือ และเลี่ยงสิ่งรบกวนใดๆที่จะก่อให้เกิดปัญหาตอนนี้ จึงได้ระงับการหารือเกี่ยวกับอนาคตของมิดฟิลด์รายนี้ไว้จนจบฤดูกาล